อะมาฟังเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นของเมื่อวานนี้ส่งมาต่อเคสตัด,ดีที่แสดงให้เราเห็นเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมได้ชัดเจนขึ้นว่าชีวิตเวียนว่ายแต่เกิดในสังสารวัตเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นนั่นเดี๋ยวก็เป็นนี่เป็นโนดกิเลสซึ่งเป็นเครื่องมือของพยามาเนี่ย มันเข้ามาสิงจิตบังคับให้สร้างกรรมทางกายทางวาจาทางใจแล้วก็มีผลของกรรมคือโปรแกรมเมอร์ก็เป็นนี่แหละพยามามเอากิเลสเป็นเครื่องมือบังคับมนุษย์ให้สร้างกรรมทางกายทางวาจาทางใจเซตโปรแกร,รมไปเป็นวิบากกรรมติดข้ามพบข้ามชาหรือมันติดอยู่ในตัวนะ่ะมันไม่ยุติธรรมเลยบังคับให ทำแล้วก็แปลไปเป็นวิบากอย่างเงี้ยโอ้โหใช้กันทีทำทีเดียวใช้อีกหลายทีนานมากทีเดียวความรู้เหล่านี้เราไม่ค่อยจะเข้าใจกันเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเราไม่มีเวลาและอารมณ์จะมาศึกษาเรื่องนี้มัวจะไปทำมาหาก,กินกับมัวจะไปสนุกสนานเพลิดเพลินศึกษาเรียนรู้ไอ้สิ่งที่ไม่ใช่เป็นความจริงของชีวิตเรื่องราวที่มันไม่ค่อยเป็นสาระแก่นสารเท่าไหร่ แต่ว่ามันสุขสนุกสนานเพลินๆนมันแค่เพลินเพนเอมีรักโศกตลบขบขันเฮฮากันมึงเราไปเลยรู้สิ่งเหล่านี้เราตอนนี้นี่ยิ่งเทคโนโล,โลยีเจริญเน่เลยโอ้โหสื่อต่งางๆที่มาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจมาหลายๆทางเลยหกทางเข้ามาถล่มที่มันของเราที่ศูนย์กลางกายนี่ก็เจิงไปเลย ใจหลุดจากฐานที่ตั้งดังเดิมมันเข้ามายึดสถานีตรงนี้แล้วก็บังคับตั้งแต่ความคิดคำพูดและการกระทำบังคับทั้งใจทั้งวาจาและก็ทางกายระบบประสาทก้ายเนื้อะแล้วมันก็แปลมาเป็นวิบากทีนี้เราเนี่ยมันไม่มีดวงตาเห็นธรรม ไม่มีอุปกรณ์ที่จะไปศึกษาที่จะไปดูเพราะเราไม่สนใจนั่นแหละทัทง้งที่อุปกรณ์นั้นอยู่ในตัวแต่มันขมุกขมมวเพราะเราไม่ได้สนใจจะไปดึงอุปกรณ์ในตัวนี้เอามาใช้โมไปสนใจไอ้นอกตัวนะมันเป็นอย่างนั้นไปสนใจเข้านอกตัวไอ้สิ่งที่สําคัญที่เกี่ยวกับตัวใกล้ตัวซึ่งตัวจะต้องรับผิดชอบแต่กับไปสนใจเนี่ยคือเรื่องกฎแห่งกรรม มีภพภูมิรองรับมีนรกมีสวรรค์มีภพภูมิต่งางๆถึง31ภูมิรองรับถึงแต่อรูปภพสี่ชั้นพริบหกชั้นสวรรค์หชั้นมนุษย์อบายรองรับกันอยู่เราไม่ได้เปิดหูเปิดตาเลยที่จะมาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เนี่ยบางทีไปติดไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆปลีกย่อยซะจนกระทั่งหมดเวลาแห่งชีวิต จะมาศึกษาก็มีทิฏฐิมานะมึงไม่อยากจะรู้มึงไม่อยากจะเข้าใจมึงนี่มันเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นพระสัมม,สมาสัมพุทธเจ้าถึงตรัสเอาไว้ว่าพูดที่ไปอบายเนี่ยเพราะความไม่รู้หรือดีชั่วรู้หมดอดไม่ได้นั่นแหละมีประมาณเท่ากับฝุ่นในผืนปฐพีฝุ่นเนี่ยมันนิดเดียว ในผืนมัตพีเนะี่ยกว้างใหญ่ไพศาลน,นับกันไม่ทวนเลยแต่ที่เรียนรู้เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตไม่ประมาทละเลิและชั่วทำดีทำใจใสไปสุคติโลกสวรรค์มีปริมาณเท่ากับฝุ่นในเล็บมือพูดง่ายงไคือมีปริมาณน้อยจำนวนน้อยเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่อง กฎแห่งกรรมผ่านเคสดีเราจริงจะเป็นต้องศึกษาไม่รู้ไม่ได้ไม่รู้อันตรายถ้ารู้วันไหนแม้เราจะเหลือเวลาอีกไม่มากในโลกนี้วันนั้นเราก็มีโอกาสกลับเนื้อกลับตัวได้ทำให้มันถูกหลักวิชาซะซึ่งมันมีหลักวิชาในการเดินทางไปสู่ปรโลกคือใจใสกรใจหมองแต่ใจใส ก็ไปสบายไปสวรรค์ใจหมองก็ไปอบายนี่มันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะเราจึงยังเป็นจ,จะต้องศึกษาเมื่อวานนี้โอ้โห,หน่าตื่นเตน้นทีเดียวปกติครูไม่หใหญ่นี่จะไม่อ่านชื่อนะของเจ้าของเคสสกรายเมื่อวานนี้อะไรมันดานใจไปแทอ่านชื่อไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยต้องไปโทรไปขอโทษขอโพยเจ้าของเคสบอกว่าโหสิเธอรครูไม่ใหญ่นี่ไม่ได้มีเจตนาอะไรแต่ปรากฏตรงข้ามเจ้าของเคสบอกชอบอ่ะอย่างงี้ก็มีเมื่อกันเลยวันนี้นี่มีภาพตัวอย่างมาให้ดูเลยดิ oh. เพื่อให้เกิดความเข้าใจแจ่มแจ้งกันไปแต่เดิมเนี่ยทำหน้าของเจ้าของเคสแต่ว่านึกไปนึกมา แล้วคนจะเก็บไว้เป็นปมปิศนาบ้างเ,เลยทำภาพที่เราสมมุติเรื่องเอาม่างะงั้นมันจะเปิดเผยจนกระทั่งหมดความสนุกสนานกันเอาลมาฟังกันต่อเลยเมื่อวานนี้เมื่อผมรู้ว่าครู้ว่ใหญ่จะเล่าเคสเตี่ยแม่ของผม จผมเต้นโครมครามผมปิดคลินิกไม่รับคนไข้งดรวยหนึ่งวันครับผมอัดเทปไว้เลยเพราะพี่น้องผมเป็นแบบเตี่ยแม่ทั้งนั้นจะได้อาไว้ให้พวกเขาฟังเรื่องที่ครูไม่ใหญ่ฝันใี้ฝันเป็นตุเป็นตะลายฟังนั้นตรงเผงจริงๆครับอันนี้นิพึงออกมาหยิบอ่านเนี่ย ตัวผมเองโดยอุปนิสัยดืย้อมากทิฐิเยอะเป็นมาตั้งแต่เด็กอารมณ์ร้อนแม้เข้าวัดแล้วเนี่ยใครเตือนก็ไม่ได้แต่หงุดหงิดยั่วขึ้นมาทันทีต้องรีบไปนั่งสมาธิแต่ก็ยังไม่หายเพราะเชื้อดื้อยังติดอยู่เต็มหัวใจแน่ดีดเป็นอย่างไรชาตินี้ก็เหมือนกันเด้ะ <c oughs> อนผมไปกระาบคุณยายอาจารย์ผมสงสัยทำไมผมสงสัยทำไมคุณยายอาจารย์ไม่ค่อยมองหน้าผมคงจะเห็นว่าผมเนี่ยดือ้อมีทิฐิมากคุณยายอาจารย์ก็เลยสอนผ่านคนอื่นพูดกับคนอื่นแล้วก็ทำให้ผมได้คิดแล้วครูไม่ใหญ่เล่ามาก็เหมือนตอกย้ำนิสัยเด้อนิสัยผมทำให้ผมเกิดแรงบันดาลใจว่าต้องแก้ต้องแก้ต้องแก้ แก้ไขนิสัยให้ได้ม่อย่างนั้นจะติดตัวข้ามชาติตามไปเกิดในครอบครัวมิจฉาทิฏฐิอีกอครูไม่ใหญ่เ่าว่าเดี๋ยวดีผมเคยบวชแล้วก็ศึกเอามามีครอบครัวแล้วก็กลับไปเป็นผูน้นำบุญอีกครั้งชาตินี้ผมก็เคยบวชครับแต่ว่าตอนนั้นมีครอบครัวแล้วบวชได้สักพักหนึ่งไม่รู้เป็นไง คิดถึงครอบครัวมากๆแล้วก็เลยศึกไปเสดยดาาชาตินี้คงต้องสั่งสมบุญให้มีอัธยาศัยที่บวชไปได้นานๆนะครับสำหรับเรื่องของเตียนี่ผมประหลาดใจที่สุดหลังจากที่เตียตายไปเนี่ยฟังให้ดีเนะี่ยเวลาผมนั่งสมาธิผมจะได้กลิ่นกลิ่นเหม็นสุดๆเลยครับเหม็นจนแสบจมูก ผมได้กลิ่นอยู่คนเดียวเมวื่อวานนี้จ,จำได้ไหมไเนื้อตัวมีกลิ่นเน่าเหม็นผมได้กลิ่นอยู่คนเดียวแล้วหมาแถวบ้านมันก็ส่งเสียงหอนหอนได้ทุกคืนทุกคืนเป็นอย่างนี้มาสองปีแล้วตั้งแต่เตียตายพอครูไม่อยาบอกว่าเตียไปเป็นผีเปรตมีกลิ่นตัวเหม็นผมจึงถึงบางอ้อ พอผมทําอุทิศบุญกุศลเอาวผมทําบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เดี๋ยวนี้กลิ่นก็จางลงไปแล้วครับ<ป>คือยังไม่หมดกลิ่นตอนที่ผมเขียนเรื่องราวส่งมาแฟนผมบอกว่าไม่ต้องเขียนมามากเอาประเด็นสําคัญสำคัญ,ค,ญครูไม่ใหญ่จะได้ไม่ต้องเสียเวลามากผมจะเขียนมาสั้นๆแต่ครูไม่ใหญ่ฝันในฝันมาสิครับ ตีโทษตรงเป๊ะกับประเด็นสำคัญที่ผมไม่ได้เล่ามาเลยเตียเป็นคนมักโกรธขี้งดหงิดตรณีสูบุรีเรื่องเหล่านี้ผมไม่ได้เขียนเล่ามาเลยเตียเป็นคนไม่เชื่อนรกสวรรค์จริงๆดูพฤติกรรมของเตียแล้วผมนึกว่าจะต้องไปนรกดีใจที่บุญยังช่วยไว้ตอนเตียยังมีชีวิตยอยู่ เนี่ยตอนนี้น่าสนใจต้องฟังนะอย่าให้หลุดนะใครฟุ้งลืมฟังบ้างตอนเตียยังมีชีวิตยอยู่เวลาผมชวนแม่มาทําบุญเตียก็ยังห้ามแล้วก็เป็นคนที่ว่าว่าพระทุกวัดไม่เฉพาะวัดพระธรรมกายฟังต่อนะเวลาพระมาขอน้ําดื่มเวลาพระท่านมาขอน้ําดื่มเคยเดินผ่านหน้าบ้านมาเกิดกระหายน้ําโยม แตมาหิวกระหายน้ำาังเลยขอน้ำดื่มหน่อยเถอะลองสันน,นิษฐานสิว่าเตียทำไงนี่มนเป็นน้ำบอนะ่อนน้าไม่ให้ไล่เตียเทเหล้า,าให้เลยเหมือนทำประชดขอน้ำเปล่าให้น้ำเหล้าที่ครูไม่อยากเคยพูดว่าถ้าให้อีเดี๋ยวอีก,ก็เคย อีกมาอีกอ่ะอีกมาบ่อยๆคำนี้เป็นคำพูดติดปากของเตียผมเลยผมดีใจที่บุญที่ผมทำยังช่วยเตียไว้ <c oughs> ได้เป็นผีเปรตก็ยังดีกว่าตกนรกครับ <c oughs> เดี๋ยวตกมือเลยอะไรเนี่ย <c oughs> สำหรับแม่ผมก็กลัวว่าต้องไปนรก แม่พิศินเกือบทุกข้อคือยกเว้นข้อสามแล้วโดยเฉพาะข้อสี่จะผิดเป็นประจำผมดีใจที่ในช่วงท้ายชีวิตของแม่ผมได้พาท่านมาทำบุญช่วยปิดประตูอบายให้ท่านได้ท่านได้ไปเกิดเป็นเทพธิดาบริวารบนสวรรค์ชั้นดาวดึงเฟสามก็ยังดีแต่ผมตั้งใจว่าจะต้องสร้างบุญช่วยให้แม่มีวิมานเป็นของตนเองให้ได้โอ้ดีมากลูกเอ้ย ตอนนี้ผมกำลังทำหน้าที่ชวนคนมาอยู่ทวดงปีใหม่ตั้งใจเอาบุญให้ท่านสิ่งที่ครู่ใหญ่เล่าทำให้ผมกระจางแจ้งสาบซึ้งผมจะแก้นิสัยตัวเองให้ได้ก่อนจะลาโลกแก่วันนี้เลยนะลูกเนะและช่วยเตียช่วยแม่ในทุกวิถีทางขอกราบเรียนถามคำถามเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับดูนิดหน่อยนะที่ผมได้ยินเสียงหมาหอนกลิ่น เกิดจากอะไรครับเวลาผมนั่งสมาธิจะได้ยินเสียงจี้จีแหลม,ลมแหลมคล้ายแมลงได้ยินชัดเหมือนอยู่ใกล้ตัวพอลืมตามมาดูเดินไปหาเสียงเสียงก็ถอยห่างไปได้ยินมาเป็นปีแล้วครับเป็นเสียงอะไรเกี่ยวกับเตี่ยไหมครับผมจะช่วยให้แม่มีวิมานเป็นของตัวเองได้อย่างไร ต้องทาบุญอะไรบ้างบุญอะไรที่แรงที่สุดตอนนี้ครับนี่คือความรักรับละปราถนาดีที่จะช่วยทั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยของลูกทําอย่างไรผมจะแก้นิสัยดือ้อและมีทิฐิมันเหมือนมีอะไรนะับบังคับให้มีนิสัยนี้ทุกวันเลยครับชอบสอนคนอื่นแต่ไม่ชอบคนอื่นสอนอยากแก้ให้ได้ในชาตินี้ครับแก้เลยลูกแก้เลยหักดิบไปเลยถ้าได้เลยก็ เลิกไม่ได้เพราะเอการทําหน้าที่กรมิีอย่างเต็มที่สุดชีวิตจะช่วยเตี่ยแม่ได้อย่างไรครับผมก็อยากจะทําปัจจัยมากๆแต่ยังไม่มีโอกาสครับโอกาสมีลูกแต่ว่าปัจจัยนอีกเรื่องก็เราทําเท่าที่มีสิลูกเอ้ยตอนนี้มีโอกาสก็ทําเท่าที่เราทําได้ อย่างเต็มกำลังในตัวเองแล้วก็ไปชวนพีพ่ๆน,น้องๆอะไรนะนะมูญาติร่วมทำทําอะไรเดี๋ยวมาฟังกันอันนี้ฝันในฝันนะเรื่องนี้มันมีเหตุเป็นเรื่องที่ไม่รู้ไม่ได้ไม่รู้ก็อันตรายไม่ดีนะมีลูกจะเป็นสัมมาทิฏฐิ เกิดในตระกูลเพียงคนเดียวก็ทำให้ตระกูลนั้นสว่างได้จะช่วยให้คุณแม่มีวิมานเป็นของตัวเองนั้นต้องสร้างถาวรวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งนะลูกนะแล้วอาทิตย์ไปให้ท่านเจ้าซึ่งในช่วงนี้ก็ได้ก็เห็นจะมีแต่หอฉันแต่เป็นบุญมหาศาลซึ่งหอฉันจะใช้เป็นถาวรวัตถุที่รองรับพระภิกษุสมมเณรผู้ประพฤติธ,ธรรมถึง พันรูกมาขบฉันพระตาหารจ้าวิธีแก้ไขนิสัยดื้อและมีทิฏฐิมานะมากนั้นก็ไม่ยากคือเมื่อลูก,กรู้ตัวว่าดือ้อหรือมีมานะทิฏฐิก็เลิกซะเท่านี้ก็หมดเรื่องหรือเริ่มต้นจากการสืบสารวัฒนธรรมของคุณยาอาจารย์ สืบสารวัฒนธรรมของคุณยายจางคือการขัดพิมานที่วัดบ่อยๆรู้จักไม่ขัดพิมานาก,ก็จะช่วยลดมานะทิฐิดื้อถือดีได้จ้ะซึ่งกิจกรรมนี้ก็มีอยู่เรื่อยๆขัดพิมานนี่ช่วยได้เยอะนะครูไม่ใหญ่ก็ขัดมาแล้วเพราะนั้นไปขัดตับ่อยๆนิสัยดือ้อมีทิฐิมานะนี้ ติดตัวมาหลายชาติแล้วนะลูกนะอายกตัวอย่างสักชาติหนึ่งเคยบวชเป็นพระเทศเก่งมากเทศแบบมันๆเฮลเฮห,หน่อยเนื่องจากเป็นพระนมเอ๊ะครูวิทยเทศเฮลเฮล่าเนี่ยต่อมาพระอาจารย์พระเถระท่านก็นเลยเตือน ให้เทศให้มีหลักธรรมที่ทำให้เกิดความสลดสังเวชในชีวิตในวัตตะน้อยอย่าเทศเอาแต่มันมันเฮ้วๆอย่างนั้นเจ้าตัวก็เลยโกรธหาว่าพระเถระอิจฉาที่มีคนมาชื่นชอบตนว่าพระเถระเตือนบ่อยๆเข้าทนไม่ไหวจึงเถียงไว้บ้างพระเถระ เลยห้ามไม่ให้ไปเทศที่ไหนอีกและห้ามรับกิจนิมนต์เจ้าตัวก็เลยกโกรธแล้วก็ลาสิขาไปมีครอบครัวต่อมาก็กลับมาใหม่ภายหลังเมื่อได้เรียนรู้โลกมากขึ้นว่าชีวิตในโลกนั้นนะ่ะสุขน้อยทุกขมากก็เลยกลับมาแล้วก็ได้พยายามปรับตัว ปรับตัวเองแต่ก็ยังแก้ไม่หายอยู่ดีแค่ดีขึ้นบ้างเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้มันก็เลยติดข้ามชาติมานะลุงนะเป็นขันทสันดานคือถ้าพูดยาวๆเนี่ยมันจะดูไพเราะดีเป็นขันทสันดาน <c oughs> อนภาษาธรรมะก็เรียกกันจริงๆใช่ไหมลูกเชียไหมครับ <c oughs> เป็นคําที่ไม่หยาบครับอ่าเห็นไหม อะไรเมื่อไม่หยาบซ้ำอีกเลยติดเป็นขันธสันดานข้ามชาติมาเพราะฉะนั้นชาตินี้ต้องหักดิบนะลูกนะทําตัวให้เหมือนผ้าขี่หรือวเช็ดเท้าใครจะเหยียบจะย,ย่ำยังไงกช็ช่เรามีหน้าที่ท,ทําเท้าให้สะอาดและเป็นกุศลของเราหรือเหมือนโคเขาขาดที่ไม่มีฤทธิ์อะไรแล้วโคมีฤทธิ์ที่เขาเราเหมือนคนไม่มีฤทธิ์จะได้ไม่มีมานณทิฏฐิ คล้ายๆกับโอวาดของภาษารีบุตรนั่นแหละจ้ะอยากรู้ก็ไปอ่านเอาหรือคอยฟังเรื่องราวภาษารีบุตรเมื่อครูไม่ใหญ่นํามาเล่าสู่กันฟังจึงจะแก้ได้แล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อตอนเองที่จะทําให้เข้าถึงพระธรรมกายได้อย่างง่ายๆด้วยไอ้ที่เข้าถึงชาว่ามันติดมานะทิฐินี่แหละดื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยแก่นะลูกนะถ้าอยากเข้าถึงพระธรรมกายแต่ยังถ้ายัางไม่อยากให้รักษาขันสันดาเนเอาไว้ การทำหน้าที่กัลยาณมิตรจะได้เพียงบริวารสมบัติเป็นหลักกับปัญญาบารมีจะช่วยท่านทั้งสองได้นั้นต้องสร้างเาวาเรวัตถุดังที่ได้กล่าวมาแล้วแล้วอุทิศเจะจงไปให้ท่านเลยหรือชวนลูกของเตี่ยแม่บวชให้ท่านจ้ะท่านมีลูกกี่คนล่ะที่เป็นผู้ชายลูกของเตี่ยกับแม่นั่นแหละบวชให้ท่านจ้ะ แต่อย่างไรก็ตามบุญที่ทําหน้าที่กัลยาณมิตรก็มีอนิสงส์ที่จะอุทิศไปให้ท่านได้บ้างให้ทำบ่อยๆนะลูกนะแต่บุญโดยตรงก็เป็นบุญสร้างถาวัลวัตุที่เจาะจงกับบุญบวชนั่นแหละจ้ะทีนี้มาถึงตรงนี้ที่ลูกได้ยินเสียงหมาหอนและกลิ่นนั้นก็คือตอนที่นี่เป็นภาพสมมุตินะตอนที่ลูกนั่งสมาธิก่อนนอนนี่ไง มีภาพตอนที่ลูกนั่งสมาธิในสมมุติเอานะอุ๊ยหน้าตาหล่อเลยเดียวกลิ่นก็สาบสางเหม็นเน่าโชยมาเป็นระยะระยะหลังจากนั้นก็มีเสียงหมาหอนแววดังต่อมา คนลุกเลยมาแล้วมาปรากฏกายอยู่ข้างๆนั่นแหลอะอานี่มาอย่างนี้ที่เราดียินเสียงหมาหอนและกลิ่นนั่นก็คือพ่อที่ตายได้วนเวียนอยู่แถวแถวที่บ้านที่ลูกพักอยู่นั่นแหละเพราะรู้ว่าลูกคนนี้ของท่านเท่านั้นจึงจะช่วยท่านได้ โดยเข้ามาใกล้ๆอย่างที่เห็นในภาพนี่เห็นไหมแล้วพยายามที่จะส่งเสียงแต่ปากท่านเล็กเท่ากับรูเข็มเพราะว่าตําหนิพระตัวผอมดําผิวแห้งเน่าเพอะเพราะฉะนั้นเสียงจึงออกมาคล้ายๆเสียงของมแมลงๆๆๆๆเสียงคล้ายๆมแมลงเพราะว่าไอ้ๆๆลำโพงมันเล็กเท่ารูเข็มส่วนลูกมีใจที่พอจะรับสื่อได้เวลาที่นั่งสมาธิ จริงรับสัมผัสได้จ้ะแล้ที่หมาหอนเพราะหมามันเห็นแล้วรู้สึกกลัวเหมือนคนกลัวผีคือหนาวหนาวสิวเสียวตัวอย่างนั้นแหละจ้ะเอาฟังดูอีกทีสิมันเห็นมันเลยกลัวนี่เสียงคล้ายแมลงที่ได้ยินเป็นปีๆ ก็คือเสียงของเตี่ยที่ผ่านปากเท่ารูเข็มซึ่งอยากจะสื่อสารกับลูกจ้านี่เป็นเรื่องราวที่น่าศึกษาทีเดียว